หลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน รูปหล่อรูปเหมือนนะครับ ทันยุคทันท่านปลุกเสกนะฮะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะให้ดูด้านเฉียงเฉียง ของนี้องค์นี้รับประกันแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ผ่านประสบการณ์ตกตึกมาแล้วสามสิบชั้นนะครับไม่เป็นไรไม่ตายนะครับ ร่องหน้าแข้งต้องเป็นคมคมสันคมคมนะครับต้องคมคม ต้องเป็นร่องลึกๆนะครับช่วง หัวเข่านะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนสนิมก็จะไม่เหมือนกันนะครับ คราบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับ ให้ดูเป็นบุญตาทุกท่านทุกคนได้เห็นจะได้เป็นบุญตานะครับ องค์นี้ถ้ามีคน กล้า บูชาผม หลักสิบล้านผมปล่อยอะครับ เพราะว่าบูชาหุ้มคอมานี้ก็หลายสิบปีนะครับ จะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังส่วนมากที่เห็นที่ ลงองค์ละสิบล้านสามสิบล้านไม่เหมือนของผมนะครับด้านหลังมันต้องเป็นแอนแอนอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นแอนแอนอย่างนี้ครับลึกๆนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ลึกนะครับต้องลึกต้องคมต้องลึกนะครับ ดูนะครับ ต้องลึก เส้นจีวรต้อง สโลปลงไปในในร่องลึกแอ่นของข้างหลังนะครับ นะครับ ของแท้ต้องอย่างนี้นะครับที่ทันท่านทันยุคนะครับพิมพ์นิยมนะครับ เส้นด้านหลัง จะ คมลึก ลึกลึกลึกสุดๆแหละครับ ไม่ใช่ว่าลึกธรรมดาถ้าผิวพรรณบางจุดก็จะเป็นผิวมะกรูดขึ้นเต็มนะครับ นะฮะ คลิปนี้ก็ขอให้ บารมีหลวง ปู่เงินพุทธโชติจงบันดาลเงินทอง ไหลนองเข้ามาหาข้าพเจ้าและ เอฟ ซี ทุกท่าน มีเงินร้อยล้านพันล้านด้วยเถิด สวัสดีครับ